สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีในคลิปนี้มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 โดยใช้อักษรรูนในการพยากรณ์นะครับ วันนี้เราจะพยากรณ์ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ โดยการหยิบอักษรรูน 1 ตัวต่อ 1 เรื่องนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของหน้าที่การงานกันก่อนนะครับ ได้อักษรรูนทีวาร์นะครับ เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ หมายถึงดาบสัญลักษณ์ของความกล้าหาญต้องทำงานเป็นทีมจึงจะประสบผลสำเร็จ งานต่างๆ จะต้องมีคนคอยช่วยเหลือ จะต้องทำงานเป็นทีมจึงจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และจะเกิดความสำเร็จติดตามมายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยให้ความช่วยเหลือนะครับ นับถืออะไรอยู่ก็สามารถที่จะอธิษฐานจิตขอพร ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นงานก็ยังเหมาะสมกับงานที่ท้าทายความสามารถ งานที่ต้องมีการแข่งขันสูงๆ มีโอกาสประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของการเงินกันก่อนนะครับ การเงินได้อักษรรูนอัลกิสนะครับ การเงินนั้นจะได้มาจากการทำงานต้องทำงานหนักจึงจะได้เงิน จะไม่มีเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆ โดยเด็ดขาดนะครับ จะต้องทำงานแลกเงินมาเท่านั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูกันเรื่องของสุขภาพกันนะครับ สุขภาพนั้นคนที่เกิดวันอังคารได้อักษรรูนอีวาร์นะครับ จะต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับกระดูก การปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเมื่อยส่วนต่างๆของร่างกาย หรือต่อไปในเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นี้ ได้อักษรรูนที่มีชื่อว่าเบอร์คาน่านะครับ เมื่ออักษรรูนเบอร์คาน่าปรากฏขึ้นมาก็บ่งบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวยังสถานที่ที่เป็นเกาะต่างๆนะครับ นี่คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ